สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอัปเดตซ้ำอีกทีนึงครับผมเว็บเบสนะครับ ก็มันยังดูไม่ advance นะครับ มันดูแบบกระจอกเกินไป พยายามจะทำให้ดีที่สุดนะครับไอ้แก้ไขตัวละครนี่ครับผ่านบนเว็บเบสของเรานะครับ โอเค ใส่ ID ไปเลย ค้นหาปั๊บเลือกตัวละครเอาตัวเดิมตัวที่เราเล่นอยู่นี่แหละ ใน Watch นี่เห็นไหมครับ รายละเอียด Edit นี่ครับ มันต้องอย่างนี้นะ ถึงจะโอเคนะครับ เห็นไหมนี่ <coughs> บอกรายละเอียด item ID หมดที่ใส่อยู่นะตอนนี้ เห็นไหมครับ นี่ทุกอย่างเห็นไหมครับ ต้องขออภัยช่วงนี้ไม่สบายมาหลายวันแล้ว 2-3 อาทิตย์แล้วครับ อ่ะเราเข้าไปดู มันตรงกันไหม เห็นไหมครับ นี่สวมอาวุธสองมือสองมือด้วย เห็นไหมครับ นี่ เหมือนกันหมด เห็นไหมครับ แฟชั่น หน้านี้เหมือนกันหมดนะคราวนี้เราลองมาเอาอะไรนะ สมมุติถอดปืนออก สมมุตินะ ถอดปืนออก ใส่โล่ ดูซิมันจะเป็นยังไง แล้วก็ออกไปหน้าเลือกตัวละครก่อน รู้สึกต้องออกมาหน้านี้ก็ได้เหมือนกันนะ ถ้าผมจะไม่ผิดนะปั๊บแล้วเราเข้ามาดูใหม่ เห็นไหมครับ ใส่โล่ข้างเดียวแล้ว ด้านนี้ไม่สวมใส่ เห็นไหมครับถ้าเราจะเอาโล่ออกจากที่นี่ล่ะ ถอดเลย เลือกถอดครับ ถอดอะไรมั่งถอดหมวกออก ถอดหมวกนี้ออกสมมติถอดหมวกนี้ หมวกแฟชั่น ถอดโล่ออก โอเค ดูสิ จะออกไหม อุ้ย หายไปแล้ว เห็นไหมครับ หมวกแฟชั่น หายไปแล้ว ถอดไปแล้วครับ อยู่นี่ครับ ถอดให้แล้ว เห็นไหมครับ โอ้โห สะดวกมากมายครับ คราวนี้แบบง่ายมากๆนะฮะ ถ้าลูกค้าคนไหนเล่นไปเสกของใส่แล้วเจอบั๊กเนี่ย มาแก้ตรงนี้ได้สบายๆเลยครับ นะครับ นี่ อ๋อ เรายังไม่ได้ออก ต้องออกก่อน ออกจากหน้านี้ต้องอยู่ตรงนี้ก่อนนะครับ นี่เห็นไหมครับ กลับอยู่เหมือนเดิมแล้ว นี่ เอ๊ะ แต่ผมก็ยังไม่ลองว่าถ้ามันใส่อาวุธสองมือ เอ้ย ใส่อาวุธข้างหนึ่งโล่ข้างหนึ่งแล้วเป็นยังไง เดี๋ยวผมลองดูสิ อันนี้ก็ลองมาสดๆเหมือนกันเลยเนี่ย อันนี้ออกปั๊บปั๊บ มีดข้างหนึ่งอาจจะเป็นยังไง ลองดูสิปึ๊บ มาแล้วเห็นไหมครับ มีดข้างโล่ข้างหนึ่ง ไหน ถอดมันตรงนี้เลย ทั้งสองอันเนี่ยถอดมันตรงนี้เลย โอเคเข้าเกม ถอดไปแล้วเห็นไหมครับโอ้สะดวกสบายจริงๆ เห็นไหมครับ real time เลยนะครับ อยู่ข้างนอกก็ เจอ bug ก็ถอดได้เลยเห็นไหมครับ ก็จะพยายามจะอัปเดตตอนแรกจะ ตรงนี้จะทำให้เป็นหน้าเหมือนหน้า status แต่มันตัวมันเล็กไปพยายามแล้วเห็นไหมครับเนี่ย ถ้าเราเอาตรงนี้ไปไว้ตรงนี้เห็นไหมครับ มันค่อนข้างจะเล็ก เล็กเลยมันจะทำอะไรลำบากเราก็เลยแบบ อ่ะเอาเป็นอย่างนี้แหละดีแล้ว จะได้เห็นแบบเต็มๆนะครับ ส่วนนี้ก็เหมือนเดิมนะครับตรงหมดข้อมูลเห็นไหมครับ <coughs> ก็เดี๋ยวจะอัปเดต อีกทีนะครับผมตามเหมือนเดิมครับถ้ามีอะไร พร้อมอัปเดตจะแจ้ง หน้าเว็บอีกทีหนึ่งนะครับผมหน้าเพจอีกทีหนึ่งนะครับผมยังไงก็รอติดตามนะผมขอบคุณมากครับ